เสียบ่ดีวันนี้ สร้างตาเขาให้ชียาง ชี้เขาก็ตื่นตกใจอยู่บ่ได้เกิดเที่ยงวัน คำเห็นคนแล้วของน้อง ได้ยินเสียงคอเสียงทุกเสียงอะไรตื่นตกใจแล่นเข้าป่า
ชื่อโรงช้างเหรอเอ็นเจใช่ค่ะคุณแม่นก
เขา ในเสียงวันนี้
ใช่นะคะแม่ขา
ถูก ไว้ต้นกอ
NJ ฟาร์มนะคะ
ธรณีปล่อยหาเสียงในวันนี้
สวัสดีค่ะ
ท่านเจ้าอยู่หลายปีหมอซี่เขาสิเป็นนั่งไล่เจ้า หมอเขาพันสิไตทั้งหลังเจ้าแล้ว เขาสิเอาน้ำไปคำขึ้นหงเขาสิใส่เขาสร้างออกเสียงมันไพ่ เสียงสนัยเป้าดังนั่นก็น้ำลมสีตองเสียงสนัยดังว่าลำกูลำกูเราคือผู้ติดตองจะในห้องทรงเสียง ว่ามาเลยผู้ เขาสิมีเจ้าของสร้างป่าในให้ เขาสิได้ให้เจ้าได้สร้างมาโตใหญ่โตงามสร้าง โตงามสร้างเท้าให้เจ้าได้ตั้งเจ้าขาปอดงามนิ่ม
เอ็นเจนะชื่ออะไรพ่อแนนแม่เจค่ะคุณแม่
วาง มา ลือคือ
โอ้พ่อแนนพ่อเจแม่เจนะคะเป็นผู้สนับสนุนนะคะคุณแม่ค่ะ
จะให้เป็น
โอ้
เจ้า
เอาแล้วเอาแล้ว
ให้ใจตัวอาจมุ่งพบ
เสียงก้องกังวานมากๆนะคะ
มาใจของใจผู้ ผู้ข้ามาทำซอยพูด
ชื่อย่อพ่อจ๋าแม่จ๋าชื่อฟาร์ม
เหมือนจะไปทั้ง ไปตุ้มใจห้องให้จะ
เพิ่น ใช่ค่ะคุณแม่
เขาแล้ว ร่าง
พ่อเจแม่แดงเป็นผู้สนับสนุนนะคะแม่ขา
หรือผู้พัน เจ้าผู้ใจ ใจช้า อยู่ทั้งหาบุตร
โอ้ยเสียงก้องกังวานมากๆนะ
มากินยาเสียงเล่าไปตามเพื่อทำให้เจ้าเป็นทางคุณเป็นเล่า สอบมันน้อยเจ้าคิดเงินเพื่อเจ้าตังเจ้าจะได้เรียนหนี เพื่อเจ้ามีเจ้าจะได้เรียนขาดให้เจ้าเป็นนางสร้างโตบาทเอราวัณ เป็นนางสร้างเพชรพันโตบุญมา ควรผู้เลี้ยงยาลำบากในการ ให้เจ้าเสียงามเจ้าของบอกเรา ว่า
โอ้ยดูบอส ดูบอสดีใจ บอสดีใจ
มากินหญ้าใบบงและไผ่ ก็จะไล่เสียงของสู่เป็นทางเป็นแนว มาทั้งขั้นทั้งผู้ช่วยให้จุดแดง มาไล่หุ่นไล่หินทั้งพร้อมโลกนั้น ผมมาเป็นทั้งเจ้ามันดู เพียงแต่สิ่ง ของปีแนว มาหอดแล้วรับเจ้าเจ้า นอน
อุ้ยดูบอส บอสดีใจนะคะ บอสดีใจใหญ่เลยนะคะ
มาอยู่ห้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ ท่านนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแม่ๆ ค่ะ
นะ กันตัง อรหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ สาธุ แก้หาคน เวลาอาบน้ำบ่อยแล้วหนก็ไม่ต้องอาบน้ำมนต์ครั้งเดียว อาบน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล พุทธัง สิทธิอุทกัง น้ำอันนี้เป็นน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้า นี่ไปถึงผู้เฒ่าเลยก็เป็นสาวด้วยแม่ลี่เลย นี่ไปถึงพวกหัวขาวหัวหงอก พวกแก้มวอก ธัมมัง สิทธิอุทกัง
ดูเกา ดูเกา
น้ำพระธรรมคำสอนพระศาสดา น้ำอันนี้เป็นน้ำพระธรรมประทานมาโปรดสัตว์โลก น้ำอันนี้เกิดโชคและเกิดชัย น้ำอันนี้เป็นน้ำพระมาลัยโกศแก้ว ถืกทิ้งแล้วอยู่อย่างนี้ สังฆังสิทธิอุปกัง มานามุพินาสังฆังสังฆเจ้า
เหมือนคู่บ่าวสาวนะคุณแม่เงา
พระเจ้าว่าอยู่ทุกขี
<laughs> แม่เงาบอกเหมือนคู่บ่าวสาวนะคะ
ผู้ที่รู้มีพระพาเขาว่าอาจมาผจญ ลุกใส่คนอยู่ภายนอก
เดี๋ยวตัว
ลุกไปทางตะวันออกให้สบาย
ไหนเป่าน้ำมนต์ได้เป่าน้ำมนต์เด้อ
ลุกไปทางตะวันตกให้แคล้วคลาด ปราศจากมลทินหลงก็ขาเถิน ใช้ยันโตคนเก้าอ้างพระพุทธเจ้าสั่งให้ชนะมาร
เป่า น้ำมนต์เพื่อเป่าอย่าง
อายุวัฒโก
พิธีนี่นะพี่
ขอให้เจ้ามีอายุมาก ธนวัฒโก ขอให้ทรัพย์เจ้าจงไหลหลากเข้ามานอง สิริวัฒโก ขอให้มีเงินทองไหลหลังเขา ชีวิตเจ้าจงสมบูรณ์ ยะสวัตโก ขอให้ยศเจ้านั้นอย่ามีสูญและเสื่อมสิ้น ยศเจ้านั้นจงมีมากพละวัตโก ขอให้มีกำลังวังชาเป็นสามารถเปรียบเหมือนคุณชโลโตองอาจพญาสาร วันวัตโก ขอให้พวกเจ้ามีวันนะอันงามเหมือนไข่ปอก
ปู่แม่แกมาไหมมาค่ะคุณแม่
สุข วัตโก ขอให้มูเจ้ามีสุขนอกและสุขใน
มาค่ะกำลังมา
สุขกายใจอยู่เป็นห่วง
มาค่ะแม่หนู
นอนบนด้วยฝันดี
ปู่กับ
ได้เป็นเศรษฐียาทุกไทย
พี่ดวงดาวกำลังมานะคะนี่นะ
ขอให้เจ้าจงได้เป็นพระพรไทยเป็นสุขไขลาเจ้าตราบต่อเท่าเทียท่า ตั้งแต่นี้มานะ บ่เงินหมื่นจงมาเกิดอยู่สวนแม่งเจ้าอยู่ บ่เงินแสนจงมาเกิดอยู่สวนอ่อยเจ้าอยู่
นี่นะคะพี่ดวงดาวกับปู่กำลังมานะคะเพิ่งมาถึงเลยนะคะแม่ค่ะ
บ่เงินล้านจงมาเกิดอยู่หัวบันไดเจ้าอยู่ ย่ามมาเจ้าเที่ยวทั้งไฟให้ที่มาแสน เที่ยวทั้งแดดให้พรไปยานกพยัง
จริงนะพิธีกร
ทุกเดือนเดือนสบายบาน
งานแต่งเรียบๆบ้านข่อยประมาณนี้เลยค่ะ
ให้พวกเจ้ามีความสุขสำราญ อายุยืนไผ่ไผ่เห็นเลย ป้อนแล้วองค์อ่านพระคาถา ชยันโตโพธิยามุเลสัพยานัง นันทิวัฒโนเอวังตวังวิปโยโหหิชยสุขยมังคะเล อัปราทิปปันนังเกสีเสปะทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทาติ สุนัขตังสุมังคลังสัพพะตังสุวัติตัง สุกโนสุมุโตจะสุริขัง ธรรมโตเสปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมัง
พ่อกับแม่จะคอยปิดหญ้าทุกวัน ให้ญาติช้างที่มาร้านใครขยันมาเร็ว
ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทิเตปทักขินังปทักขินังปัจจวา
ปลายเดือนมีรางวัลให้ รายวัน
ตลหันตเถ
ช่วยอีกหลายวันสั่งยาไปให้ใช่ค่ะคุณแม่
ทักขิ เน ปัญญาคือสิ่งที่นั้น
มีช้างมาเยอะนะคะวันนี้ ช้างมาเยอะนะ นี่คุณยาย ยายอิ่มยังยาย <laughs> ยายจะหลับแล้วนะคะ
เจ้าของโรงช้างพนมมือรับพร จะผูกเสก ได้ผูกแขนไปเพื่อเป็นสิริมงคล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทโธคิสเวธัมโมคิสเวสังโฆคิสเว
อีกนาน
ได้นี่เป็นได้ศักดิ์สิทธิ์
อีกนาน อีกนาน
องค์พระเจ้าผู้มีสองท่านมาให้ข้าพเจ้าจะเอาไปผูกแขนผีอยู่ในดินแดนแต่ลูกสาวหนอมาเลยเห็นได้จริง
<laughs> ตะกี้ใครคะงายาว
ผีตาไม่ดูจำสว่างว่าผาสักว่า
อันนี้จำปาใช่ไหม
ผีตัวนี้มาบังเอียด
จำปาค่ะคุณแม่
ชายนี่ไปเสียตาผี ทำไมนี้ลอยเลือดตัวในหัวพระกุมาร มรณะเจ้าพ่อขาดเป็นใจพี่น้อง
จำปานะคะ
พ่อเราเจ้ากุญแจทำว่า นี่คือว่าคือพุทธอินะโมพุทธายะ
ทำงานอยู่ไม่ได้เปิดเสียงให้ภาพบรรยายนะคะคุณแม่นก
นะผูกโมนะพุทธยะพาวินัตถิ
งายาวพายจำปาใช่ค่ะพายจำปา
สัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรคาวินาศติ
อะไร <laughs> สวัสดีนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วยนะคะ นี่แสนดี แสนดีกับหนูอลินนะคะ น้องอลิน มาในชุดหวานแหววมากเลย โอ้จะจำช้างไม่ค่อยได้ <laughs> ด้านหลังแสนดีก็จะเป็นหนูเล็กนะคะแม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ช้างวันนี้แต่งตัวสวยกันทั้งนั้นเลยนะคะแม่ๆ อ้าวยายนาง วันนี้สวยจังเลยยายนาง <laughs> ดูบอสเกาจะผูกแขนให้แม่ปอปอแล้วก็ตาตีนะคะ
แล้วก็ไปเจียงอยู่ต่อ ก่อนเอาสักทิศไล่ไหมมัดขวา ไอ้นั่นนุ่งมาเพื่อเจียงอยู่สอง
<laughs> สวัสดีค่ะ
เจ้ามาขึ้นเลย
ใครผมขาวๆคุณยายค่ะคุณแม่ คุณยาย คุณยายแม่ของคุณแม่ปอปอนะคะ
ผลไม้ดิเขาไปแลกมาเมื่อกี้
<laughs> ไม่เอานางจะพูดอะไรขนาดนั้น <laughs>